สวัสดีคนวันจันทร์ดวงรายสัปดาห์ เก้าถึงสิบห้า เดือนธันวาคมดวงของคุณจะเป็นอย่างไร ให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงนี้คือดวงโดยรวม มีเรื่องต้องเลือก มีเรื่องต้องตัดสินใจ เรื่องบางเรื่องผิดหวัง เรื่องบางเรื่องไม่ได้ดั่งใจ แต่สุดท้ายก็ต้องเลือก ก็ต้องตัดสินใจ คนวันจันทร์ช่วงนี้คิดเยอะ คิดมาก เครียด วิตกกังวล กลัว กลัวหลายๆสิ่ง กลัวหลายๆอย่าง กลัวจะไม่ได้ กลัวจะไม่ดี กลัวจะไม่ประสบความสำเร็จ กลัวการเริ่มต้นใหม่ กลัวผิดหวัง รวมไปถึงเรื่องของการกลัวความลับจะถูกเปิดเผย กลัวถูกเปิดโปง กลัวถูกแฉ มีไปหมดทุกความกลัว ต้องเลือกนะ ทางที่ดี ถ้ามันมาถึงทางแยก แล้วจำเป็นต้องซ้ายหรือขวา ก็จำเป็นต้องเลือก ไม่มีคำว่ามืดแปดด้าน ไม่มีคำว่าพูดไม่ออกบอกไม่ถูกบอกใครไม่ได้ มันต้องพูดค่ะ มันต้องบอกค่ะ ถ้าคุณไม่สามารถคิดและตัดสินใจได้ด้วยตนเอง คุณต้องพูด คุณต้องบอก คุณจะได้รับคำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ มีคนช่วยเลือก มีคนช่วยตัดสินใจ เรื่องของการงานระมัดระวังความขัดแย้ง ระมัดระวังเรื่องของความผิดพลาดทำอะไรช่วงนี้ พยายามทำด้วยความรอบคอบ แล้วอย่าให้ใครมาบังคับจิตใจเรา ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง เราไม่วุ่นวายกับใคร ใครก็อย่ามาวุ่นวายกับเรา ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดี ที่เหลืออยู่ที่คุณจะก้าวข้ามผ่านความกลัวได้หรือไม่ งานไหนไม่ดีคุณมีโอกาสจะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือใครที่คาดหวังอะไรไว้ก่อนหน้านี้ ผิดหวังแล้วอย่ามัวแต่โทษตัวเอง อย่ามัวแต่เศร้า ต้องก้าวต่อไป สอบไม่ได้ สอบไม่ติด เลื่อนขั้นไม่ผ่าน ไม่ได้บรรจุ อย่ามัวแต่เศร้า อย่ามัวแต่กลัว ทุกคนต้องมีความหวังอยู่เสมอ แล้วจะสำเร็จ ก้าวข้ามผ่านความกลัวนี้ไปให้ได้ ส่วนเรื่องของการเงิน รอบคอบนะ เรื่องเงินน่ะ จะทำธุรกิจ จะทำธุรกรรม จะทำอะไรใดๆก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับสภาพคล่องทางการเงินหรืออะไรใดๆก็ดี อ่านเอกสาร อ่านสัญญาให้ดี อะไรที่มันเป็นส่วนแบ่ง อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ อะไรที่มันไม่ใช่แค่ของเราคนเดียวนะ ต้องดูให้ดีๆ เพราะว่าไพ่มันจะมีความลำบากใจเกิดขึ้น มันจะมีเรื่องของความขัดแย้งกันเกิดขึ้น มันจะมีเรื่องของการกล่าวหากันเกิดขึ้น ดังนั้นต้องรอบคอบ ตกลงกันให้ชัดเจน ทำทุกอย่างให้เคลียร์ แล้วก็แบ่งกันให้ลงตัว ส่วนอะไรที่มันคลุมเครือ ต้องเคลียร์นะ อะไรที่ไม่ชัดเจน ทำให้มันชัดเจนนะ เรื่องเงินช่วงเนี้ยมีเรื่องให้อึดอัด มีเรื่องให้ลำบากใจ มีเรื่องให้คิดเยอะ มีเรื่องให้เครียด ส่วนเรื่องของความรัก คนโสดเนี่ย เหนื่อยนะ คนโสดอะอยู่คนเดียวก่อน ถ้ายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใคร คนโสดอยู่คนเดียวไปก่อน เพราะรู้สึกว่ากลัวไปหมดเลย ไม่กล้าจะเริ่มต้นใหม่ ไม่กล้าจะเปิดใจ มีความเหงา มีความเศร้า คนวันจันทร์ช่วงนี้หลายๆคนมีอาการสุ่มเสี่ยงนะ เสี่ยงจะเป็นโรคซึมเศร้านะ ผิดหวังไม่ได้ดังใจ คิดเยอะคิดมาก คนโสดเนี่ยเหงาหน่อย แต่ถ้ามันไม่ได้มีอะไรที่มาบั่นทอนใจ เหงาเหงาสบายใจกว่า ดีกว่าการมีเขาแล้วเขาไม่ได้ใส่ใจ มีแฟนแต่เหมือนไม่มีอย่ามีดีกว่า คนมีคู่ก็เหมือนกัน บางคู่จับปลาสองมือ บางคู่มีรักซ้อนรักสามเศร้า บางคู่ไม่ได้มีเรื่องชู้สาว แต่ก็เขาไม่ใส่ใจเราเลย เขาไม่สนใจเราเลย แล้วก็มีเรื่องให้ทะเลาะกันบ่อยมาก ความรักความสัมพันธ์ของคนวันจันทร์ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยแฮปปี้ ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้น พิจารณาตัวเอง ทบทวนตัวเอง หันกลับมารักตัวเอง หันมาให้คุณค่ากับตัวเอง แล้วก็มั่นใจในตัวเองซะ อย่าจมปลักอยู่กับอดีต อย่ายึดติดอยู่กับความผิดหวัง ก้าวข้ามผ่านความกลัว ตัวเลือกดีๆมีอยู่ โอกาสดีๆมี ทั้งเรื่องงาน เรื่องความรัก และเรื่องของการเงิน สัปดาห์นี้คนวันจันทร์สู้ๆหน่อย สุขภาพระมัดระวังซึมเศร้า เครียดไมเกรน เส้นเลือดในสมอง ปัญหาเนื้องอกซีสต์ คุณผู้หญิงระมัดระวังตกขาว แล้วช่วงนี้มันจะมีปัญหาที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หรือจุกเสียดแน่นหน้าอก ต้องระมัดระวัง โควิดก็อย่าประมาท ดูแลสุขภาพด้วย ทำบุญที่เกี่ยวกับการให้ การไถ่ชีวิต การไถ่ชีวิตคนก็อุปกรณ์การแพทย์และโรงพยาบาล ไถ่ชีวิตสัตว์ก็แล้วแต่จะสะดวก จะเป็นปลาเป็นกบเป็นหอย จะเป็นวัวควาย หรือจะเป็นน้องหมาน้องแมวได้ทั้งหมด เลขที่ไม่เป็นมงคลคือเลขสองและเลขสาม พยายามหลีกเลี่ยง สีที่ไม่เป็นมงคลคือสีขาว เน้นใส่สีให้มันสดใสฉูดฉาด ดึงพลังบวก ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ